พุงยุบหน้าท้องลีนด้วยอาหารกระป๋องในร้านสะดวกซื้อ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ เบื่อที่จะทานพวกเนื้อหมูเนื้อไก่ แล้วก็ไม่สะดวกที่จะหาซื้อพวกเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ โค้ชต้าแนะนำเป็นอาหารกระป๋องตัวนี้ก็สะดวกแล้วก็ง่ายดีนะสำหรับตัวโค้ชต้าเองนะคะ จะใช้เป็น ทูน่าสเต็กในน้ำแร่กระป๋องนี้เลยจ้า จะมีโปรตีนถึง 14 กรัมส่วนน้ำตาลนะคะ จะมีไม่มีน้ำตาลเลยนะสำหรับตัวทูน่าสเต็กนะ บอกได้เลยว่ามันยอดเยี่ยมมากๆเลย ถ้าเราทานโปรตีนได้ถึงนะจะสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยคุมหิวได้ดีมาก แล้วก็เราก็ไม่ต้องไปทานพวกแป้งหรือไขมันมากเกินความจำเป็นค่ะ อาหารกระป๋องถ้าเราดูเราต้องดูด้วยนะคะ ว่าเราต้องเลือกแบบที่ไม่บุบฝาไม่เปิดนะคะ จะทำให้คุณภาพของสินค้าข้างในเนี่ยยังโอเคอยู่นะคะ แต่ถ้าใครอยากได้แบบที่มีรสชาติหน่อยนะ โค้ชต้าแนะนำเป็นปลากระป๋องนะคะ เพราะมันจะมีซอสมะเขือเทศ แต่เราดูปริมาณน้ำตาลนิดนึงนะสำหรับยี่ห้อที่แนะนำนะคะ เป็นตัวอายัมนะคะ จะมีโปรตีน 11 กรัม น้ำตาลเนี่ยเพียงแค่ 1 กรัมเองนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะลดพุงแบบจริงจังนะคะ ทักไปที่ LINE แอดโค้ชต้าได้นะคะ @coachta.